안녕하세요 นี่เขาเหนื่อยกันขนาดนี้เลยปะ <laughs> สวัสดีค่ะ อยู่กับแพรนะคะใน Sino Cooking Club ทำได้อร่อยแน่นอนซีซั่นสี่เราไม่ได้แบบไม่ทำงงทำงานนะ นี่กำลังหาเมนูที่จะมาฝากทุกๆคนกันอยู่ค่ะ เพราะว่าแพรเนี่ยแกะสูตรเมนู sandwich ที่กำลังฮิตมากในประเทศเกาหลีนั่นคือแซนด์วิช eggbomb ค่ะ ที่จะขาดไปไม่ได้ เราต้องทำซอสสูตรเด็ดกันค่ะ spicy mayo ค่ะ เป็นซอสสูตรพิเศษที่เราเนี่ยตั้งใจทำ จริงๆ อันนี้เป็นจุดต่างที่ทำให้แซนด์วิช eggbomb ของเราเนี่ยพิเศษกว่าที่ไหนๆเลยด้วย ขั้นตอนง่ายมาก มีมายองเนสและทาบาสโก red pepper sauce เอามาผสมกัน มายองเนสจืดนะ ประมาณสัก สอง ช้อน แล้วเราก็เอาทาบาสโกนะคะ หยดชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย แล้วเราก็คนให้เข้ากัน พอเราเอามายองเนสมาผสมกับทาบาสโก red pepper sauce เนี่ยนะคะ มันจะทำให้มายองเนสของเราเนี่ย เอาจริงป่ะ ตอนนี้น้ำลายแตกหมดเลย <laughs> คือมันจะมีความเผ็ดอ่อนๆ แล้วก็รสชาติเปรี้ยวนะคะ แฝงอยู่ มันจะทำให้แซนด์วิชของเราเนี่ยไม่เลี่ยน แค่นี้ก็อร่อยแล้วอะเอาจริง อันนี้ทำเสร็จแล้ว เราจะมาลองอันนี้ให้ดูด้วย สำหรับมาโยทาบาสโกศรีราชาเนี่ย มันจะมีความหอมที่โดดเด่น เป็นสไตล์ของศรีราชาเลย รสชาติจะไม่เปรี้ยวแหลม แต่ว่ามันจะมีความหอมแล้วก็นวลแล้วเผ็ดมาแบบปลายๆ อันนี้ดีมากเลยอะ ซอสเสร็จปุ๊บ ขั้นตอนหลักๆมี สี่ ขั้นตอน ย่างเบคอน ย่างขนมปัง ทำไข่ออมเล็ต ประกอบร่างทั้งหมด เริ่มเลยค่ะ เราก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เอาเบคอนใส่ลงไปเลย อุ้ยแค่นี้ก็หอมแล้วอะ นี่ดูดิ น่ากินเปล่า เบคอนเสร็จแล้วค่ะ เราก็มาพักเอาไว้ ตอนนี้ถึงขั้นตอนที่สองที่เราจะมาย่างขนมปัง ซื้อมาเป็นแถวแบบนี้นะคะ แล้วเวลาหั่นเนี่ย เราก็หั่นเหมือนมีสองแผ่นมาประกบกัน หั่นเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ หนึ่งขั้นตอนที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ คือทำช่องสำหรับใส่เครื่อง ตอนนี้เราก็จะมาย่างขนมปังค่ะ พอวางเนยไปเสร็จปุ๊บ เราก็เอาขนมปังปิ้งลงไปเลยค่ะไม่ต้องใช้ไฟแรงเนาะ การย่างขนมปังเนี่ยเราก็จะย่างทุกด้านเลยเนาะ ด้านบน ด้านล่าง ขอบข้างทั้งหมด เพราะว่ามันจะทำให้ตัวขนมปังของเราเนี่ยกรอบนอกแล้วก็นุ่มข้างใน ย่างขนมปังเสร็จเราก็จะมาทำไข่ออมเล็ตกันค่ะ ไข่สองใบ แล้วก็ปรุงรส จะปรุงด้วยโชยุ หรือว่าจะปรุงด้วยเกลือพริกไทยก็ได้ค่ะ โดยปกติการทำออมเล็ตอะค่ะ จะมีส่วนผสมของนมใส่เข้าไปด้วย วันนี้เนี่ยในตู้เย็นเราบังเอิญไม่มีนมนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราแก้ปัญหาได้ ใส่อะไรรู้ไหมคะ มายองเนสค่ะแล้วก็ตีให้เข้ากัน การทำออมเล็ตใช้ไฟเบาเท่านั้น ขั้นตอนการทำก็คือ ไข่มันเริ่มเป็นแพรแบบนี้ใช่ไหม เราก็กวาดเข้ามาค่ะ แล้วก็เขย่ากวาด แล้วก็เขย่ากวาด เสร็จแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เราจะมา ประกอบร่างกันแล้วค่ะ เอาขนมปังที่เราย่างแล้วก็พักไว้ให้เย็นเนาะมาใส่ไว้ได้เลย พอใส่เสร็จแล้วเราก็ทาซอสลงไปค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย อยากได้ซอสประมาณไหนนะคะ ก็ใส่ไปได้เลย พอใส่ spicy mayo ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาชีสที่เราเตรียมไว้ใส่เข้าไปได้เลย พอใส่ชีสไปเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาเบคอนที่เราย่างเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไป ชอบเบคอนมากใส่มาก ชอบเบคอนน้อยใส่น้อยค่ะ เบคอนเสร็จขาดไปไม่ได้นี่เลยค่ะ ไข่ออมเล็ตของเรา ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ เรากำลังตกแต่งจานซอสที่เอ่อ spicy mayo เมื่อกี้ที่เราทำไว้เนี่ย ก็สามารถเอามาจัดลงจานได้เนอะเผื่อจะมีใครอยากได้ซอสเพิ่ม เกลือพริกไทยเข้าไปนิดนึงจะได้เพิ่มรสชาติ แต่ยังไม่ท้ายสุดค่ะ เพราะว่าเราจะเพิ่มความเจ้มจนของเรานะคะ ด้วยการบีบทาบาสโกซอสศรีราชาลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แซนด์วิช eggbomb spicy mayo นะคะ สูตรเด็ดจากแพรค่ะ สามารถพกพาไปกินข้างนอกได้นะ สะดวกเป็นมื้อเช้าเหมาะสำหรับทุกคนเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วไปก่อนนะ เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใน Sino Cooking Club ทำได้อร่อยแน่นอน